สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุผูสุคนทั้ง เอฟ ซี เก่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องโกกิแล้วก็ โกกิอย่างนี้
kokiiberry ค่ะ
kokiiberry แล้วก็น้องน้องอย่าง
ตกแล้วไม่ น้องน้ำน้ำตาลหวานน้อยค่ะ
ไม่แตกนะคะ น้ำตาลหวานน้อยนะจ๊ะ เห็นเห็นเห็น เห็นว่าต้องห่วงเห็นอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
นะคะ มีเรื่องมาเมาส์มอย มีเรื่องมาชี้แจง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะชี้แจงประเด็นแรกก่อนนะแม่เนาะ
อืมโอเค
ก่อนที่เราจะพูดเรื่องดีๆเราพูดเรื่องที่มันแบบว่าดราม่าออกไปก่อนเนาะโอเคให้แม่พูดก่อนเลยค่ะ
อืม ก็คือแบบว่ามี เอฟ ซี มาขอที่จูนเนี่ย แต่จูนเข้าเหมือนเหมือนเราไม่ได้อ่าน เราเลื่อนผ่านอย่างเงี้ย แต่มันหลายคอมเมนต์มากทำไมทำไมน้องตาลทำไมน้องตาลกับน้องน้องเอ่อโกกิทำไมไม่วันนั้นที่มาดามจูนถูพื้นนะคะพี่น้องเป็นอย่างน้องคือว่าไม่เฮ็ดซอยจะคือแบบว่าอ่าทั้งที่เป็นอ่าออฟฟิศอ้ายทั้งจากของจังซี่นะคะ พี่น้องอย่าด่ามาอย่าด่ามาแบบจังสันนะคะ
บางบางคนนี่ก็เสียมในห้องทะเลาะกันเนาะเอาวันนั้นต้องพูดกับว่าวันนั้นอ่ะเป็นคอนเทนต์มาดามจูน
เมน อืมมันเป็นคอนเทนต์ของจูนเอง
คือ คืออธิบายให้ฟังชัดๆนะคะตั้งใจฟังนะคะสำหรับใครที่ชอบดราม่าคลิปนี้ kokiiberry จะพูดช้าๆชัดๆนะคะให้ฟังว่าอ่าวันนั้นมันเป็นวันที่เราจะทำการแสดงโชว์ตอนเย็นและทีนี้คุณแม่มาดามจูนก็มาพอดีก็คือว่าอ่าเป็นพื้นที่
อืม
area เนาะ area zone ที่คุณแม่เขาจะแต่งตัวกัน
อื ม อืม
และทีนี้คุณแม่ก็เลยทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะวันนั้น
แมน
ให้แม่เล่าต่อเลยค่ะเดี๋ยว
ให้พี่น้องเข้าใจด้วยพี่น้องก็คือว่า จูนมาทุกครั้งจูนก็ทำแบบนี้นะคะ บางทีบางทีเขาเป็นพี่เป็นน้องกันเขาก็เสียหูอยู่แล้วน้องเขาก็เสียอยู่แล้ววันนั้นโกกีกินข้าวด้วยนะคะกระทัก
แล้วหนูก็ไม่อยู่
อืมตาลตาลก็ไม่อยู่นะคะว่าต้องว่าต้องมาคิดเล็กคิดหน่อยว่าต้องมาคิดดรา
ไม่เห็น
บางคนกับเสียมในห้องแบบว่าแบบทะเลาะกันแบบคิดเล็กคิดน้อย
ม่าสิ ทำไมต้องพูดแต่แต่แต่ในความคิดของแม่ว่า
คือ
จะไม่เอาตรงนั้นมาใส่ใจดีกว่า
ใช่
จริง
คือคืออย่างนี้ค่ะพี่น้องคะคือคือเราอยู่กันแบบเราอยู่กันแบบว่าครอบครัวจริงๆอ่ะพี่ง่ายเลยนะถ้าคนที่จะมาคิดเล็กคิดน้อยว่าเป็นอย่างเวลาเฮ็ดคือบ่เฮ็ดซอยกัน
ๆอืม อืม
ก็คือคนที่เขาออกไปแล้วคือคนเขาคิดแบบนั้น
อืม
คนที่คิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ก็คือแบบว่ามีความคิดที่มันแบบบ่ดีนะพี่น้องคะ
อืม
กะออกจากวงไปแล้วส่วนพวกเรานี่บ่คิดก็อย่าให้พวกเราอย่าให้พวกเราแตกข้อกันนะคะพี่น้องคือเอาง่ายๆ
ก็คือว่าดีแล้วที่แต่กับสมีคอมเมนต์ว่าดีแล้วที่มาดามจูนทำให้น้องๆได้เห็นจังสินะคะ บางทีอาจูนบอยูน้องเขากับเฮ็ดคือกันพี่น้อง
ใช่คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะว่าอ่าคืออาทิตย์หนึ่งมันก็ไลฟ์สดมือหนึ่งเนาะมันจะมีมือไลฟ์สดมือเดียวพี่นะคะเป็นมือ
อืม ที่เข้ามาพอกัน
เป็นมือที่บ้านมันเป็นมือที่ทุกคนมาโฮมกันอยู่ออฟฟิศแล้วมันของมันรกมากซึ่งไม่ว่าจะเป็นทีมแอดมินทีมต่างๆทีมอ่าเบื้องเบื้องหลังเบื้องหน้าต่างๆทุกทุกคนนะคะพี่น้องคะต้องเข้ามาแต่งตัวนั่นนี่ของกินหรือว่าอะไรต่างๆก็จะแบบว่าสเปะกันแบบเขาเรียกว่าสเปะสปาจะมีความแบบว่ารกนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่มาดามจูนมานั้นก็เพิ่น area zone แต่งตัวของเพิ่นนะคะ
ทุกคนอ่ะ ติ๊กบาทถูไปแล้วก็คือติ๊กบาทถูไปแล้วก็คือรอบหนึ่งมานี่ก็คือว่าคิดออกอุ้ยลองถ่ายคลิปเบิ่งก่อนนะแต่ก็บอกคิดว่าฝันว่า
แมน แมน จะมี <laughs> ใช่
เออส่วนดีก็ดี ส่วนไม่ดีก็ไม่ดีแต่จูนจะไม่เอาส่วนที่ไม่ดีของคนเหล่านั้นมา
ใช่แล้วก็บางคนบอกว่า
อืม
บางคนบอกว่าอันเห็นเขาเฮ็ดอันก็ไม่เฮ็ดซอยเขาเฮ็ดตัวเป็นคุณนายอย่างสิคือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่น้องคะคือคือหนู
แมนเขาจะเอาเมนจังสิล่ะ
หนูกินข้าวอยู่ณเวลานั้นอะสมมตินะตื่นขึ้นมาปุ๊บทีมแอดมินเขาก็มาแพ็คของนั่นนี่ว่ากันไปเนาะนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วปุ๊บพักเที่ยงมาทีมแม่มาดามจูนก็จะเดินทางขน
อืม มา
prop ขนต่างๆอุปกรณ์ฉากเชิงมาอยู่เขตพื้นที่โซนแต่งหน้า
แมน อืม
ซึ่งหนูก็อยู่โซนของหนูซึ่งออฟฟิศมันใหญ่มากมันไม่ใช่บ้านหลังเล็กๆหลังนึงนะคะพี่น้องคะมันจะมีโซนแอดมินโซนห้องกราฟิก
อืม อืม
โซนที่พวกหนูอยู่แล้วก็โซนที่คุณแม่ปอแต่งหน้ากับโซนที่คุณแม่จูนแล้วก็ทีมงานอ่ะเอาไว้แต่งตัวกันซึ่งที่แม่จูนถูก็คือเพิ่นกะกะว่าเพิ่นถูหมอที่เพิ่นไว้สุดแล้วเพิ่นก็จะถูให้มันอ่อมไปเรื่อยเพราะว่าเพิ่นว่าทำครั้งเดียวได้คอนเทนต์แล้วเพิ่นก็ถูไปเลยสินะ
แมน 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 หนึ่งเวลาเพราะว่ากระเบื้องแบบบางสีเวลาของมาถ้าเราถูแล้วเราไม่ถูซ้ำ
มันก็ต้องถูมันก็ต้องถูเรื่อยๆเนาะแม่เนาะถ้าถูแล้วมันก็ต้องถูไปเลย
แมนถ้าเขาถ้าเขาบ่ถูซ้ำเนี่ยมันสิไม่กินเหมือนกินข้าวกิ่นข้าวเอียงหลายๆอย่างบางคนก็บอกว่าให้ใส่น้ำส้มสายชูจังซั่นจังซี่เลยใส่แล้วก็คือเก่าพี่น้องใส่แล้วก็คือเก่าก็เลย
ใช แม่น
อ่ะถูอีกรอบ
ถูเทื่อเดียวแมน
ถูอีกรอบ
แม่จูนมันก็เลยถูเทื่อเดียวสินะแบบว่าจบเลย
อืมโกกีกันนั่งอยู่ข้างๆล่ะพี่น้องพี่น้องก็เห็นกันแซวกันหัวเราะใส่กันอยู่นะคะอยากให้พี่น้องอืมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่า
ใช่ แมน แม่กินก็เป็นคนไหนเนาะ
บ่ต้องมาด่ามาเรื่องนี้เพราะว่าพวกเราใครทำ
แมน
ใครทำได้ก็ทำนะคะน้องเขากับเฮ็ดที่กันเวลาจุ่มบอยู่นะคะขอแก้ข่าวน้องเขาก็ทำเหมือนกันทำไมเขาจะไม่ทำเพราะว่าเขาอยู่กับเป็นครอบครัวของพี่ชายของเขาเอง
ใช่
นะคะพี่น้องอืม
บางคนกับแบบว่าบางคนกับแบบว่าดราม่าเกินเหตุอุ้ยอัน
อืม
หนักใจแทนแพรวพราวเนาะน้องน้องหัวบอกอย่างไรกับว่าได้อย่างแบบคือ เอฟ ซี บางคนอ่ะพยายามโยง
มันไม่ใช่ค่ะ
มันบ่แม่น
พยายามคือหนูเป็นคนที่มีเหตุผลพอนะพี่น้องคะคืออะไรอะไรก็ตามที่คิดเล็กคิดน้อยหรือคิดให้เราแบบจะมารู้สึกอิจฉาริษยากันหรือว่ารู้สึกไม่ดีต่อกันพวกเราไม่คิดนะคะเพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวจริงๆคือแม่จูนมาเออโซนโซนอ่าเขตโซนนี้เป็นโซนแต่งตัวคือมันมาตลอดพี่น้องคะเวลาที่มีอะไรโซนอย่างที่หนูบอกไปว่าคนมันหลายแล้วซึ่งการทำความสะอาดเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดแค่จุ่มเดียวหมองที่มันอยู่มันกับบ่แม่นแม่จูนมันกับเห็นว่าโอ๊ยจังไดแม่จูนก็ได้ทำความสะอาดแม่จูนก็เลยแบบว่าทำต่อแม่น
อืม อืมอืมแม่น บ่บ่แม่นเพราะว่า ถูเลย เฮ็ดไปเลย
แล้วช่วงตกตกค่ำมาทุกคนเลิกคอนเสิร์ตกลับบ้านทุกคนออกมาแล้วมีแค่หนูอยู่กับน้ำตาลอยู่เงี้ย
นะ
หนูกับซึ่งหนู
ไม่มีใครมาเห็นนะว่าพวกหนูทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้
ก็เฮ็ดก็เฮ็ด
แต่พวกหนูแค่ไม่ถ่ายคลิปเฉย
ยคือ พวกหนูไม่จำเป็นต้องมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่า
อืม อืม
อ๋อวันนี้มาถูห้องน้ำค่ะวันนี้มาถูบ้านวันนี้มาอัน
มาทำอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ
ปัดกวาดเช็ดโต๊ะค่ะคือไม่จำเป็นวันนี้มาเก็บขยะค่ะวันนี้มาล้างถ้วยค่ะคือมันเป็นเรื่องนั่นเป็นเรื่องเอาง่ายๆคือเป็นเรื่องที่เราต้องเฮ็ดอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าชีวิตประจำวันเนาะไม่ใช่ว่าเราแบบ
อืม
จะมาถ่ายให้คุณดูแล้วว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงว่าอุ้ยคนนั้นเป็นยังสี่คนนี้เป็นยังสันนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณไม่ใช่ว่า
อืม แม่น อืม แม่นจ้ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือแบบว่าคนเฮา
ไม่ใช่
คนเฮาอย่าเบิ่งแค่ภายนอก
แมน
อืม
แล้วก็อย่าตัดสินคนแค่แป๊บเดียวเนาะ
พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยพวกเราจะรู้
ๆใช่
จะรู้เจอกันโกกีเจอกันกับน้ำตาลตั้งแต่วันที่อยู่อุดรเราก็คือปาร์คเลย
ใช่
สปาร์คใส่กันเลยนะครับพี่น้องก็คือว่าแต่มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาดีมากเลยมาดามจูนทำให้น้องๆดู ทุกคนเฮ็ดอยู่แล้วค่ะพี่น้อง
แมน
ผู้ใดสิอยากปล่อยให้มันหลกลุงล่าง
แมน
อืมแม่นบ่ล่ะโอเคจบเนาะพี่น้องเรื่องนี้จบ แล้วจะมีเรื่องดีๆบ้าง
ค่ะ ก็ฝากท้ายสุดท้ายเลยนะคะพี่น้องค่ะคือว่าเอาไงคือว่าพอห้องนี้บ่ได้คิดเล็กคิดน้อยเรื่องพวกนี้เนาะการที่พวกเราจะมาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องแค่เนี้ยมันทำให้เราแบบเหมือนเราเป็นคนแบบ
บั่นทอนจิตใจ
คือยังเขาเป็นคนขี้อิจฉาแบบอุ้ยกูเห็นมึงคือบ่เห็นอย่างสินะแบบแนวมันจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับคนอื่นไม่ได้สินะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ
อืม แม่ โอเคจะมีเรื่องดีแล้วจะมีเรื่องดีโกกิเรียกร้องเข้ามาว่าแม่หนูคือบ่ได้เสือน้ำมูเน
ค่ะ แมนอุ้ยหนูว่าไม่เสือใส่น้ำมูด้วยแมน
่ เป็นอย่างหนู
ได้อยู่เด้อสอง
หนูคือบ่ได้เสือน้ำมูเนี่ยวันนี้ทุกคนเลยของทีมงานแสงทองฟินแลนด์วันนี้
ค่ะ
แม่หมวยซื้อให้ทุกคนเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะมอบให้
ขอบคุณนะคะ
น้ำตาลเยอะมาก
คือ อ่าว่าตั้งแต่กับหนูบอกกับบอกนะพี่น้องคะบอกยังไงเนาะคนเฮานี่มีหลายหลายรูปแบบคือคนฮักเฮาก็มีคนคนซังเฮาก็มีหรือว่าคนที่แบบว่าบ่มักเฮาแล้วก็บอกไปที่ประเด็นจริงๆนะคือมันมีจริงๆนะอย่างเช่นดราม่าล่าสุดเนี่ยอ่ะพูดได้ได้บอกแล้วก็บอกแล้วเนาะ
อืม คนสร้างเขากับมี อืม
ดราม่าล่าสุดดราม่าเรื่องวงแสงทองฟินแลนด์บางคนเนี่ยคนที่เขาฮักเข้าใจแล้วก็เปิดใจฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูช่อง
อืม
YouTube ทุกๆช่องในแสงทองฟินแลนด์ก็จะเป็นแม่นี้ลุยชาแนลพี่วิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่พิมพาแสงทองแม่ปอแม่จูนต่างๆพี่ตุ้ยนุ้ยบอกบ่าวนอนนาอะไรต่างๆที่เขาลงช่อง
อืม
YouTube เป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านพักแสงอ่าแสงทองฟินแลนด์นี่เนาะเป็นยังไงฟังฟังฟังทุกคนมาแล้วมาประมวลผลการที่เราเป็นคนที่รับข่าวสารเราจะรับข่าวสารยังไงให้มันแบบว่าเราต้องกลั่นกรองนะคะพี่น้องคะเพราะว่าฟังฟังความข้างเดียวเด้อันนี้หนูบ่ได้แบบว่าบ่ได้มาเป่าหูบ่ได้มาเข้าข้างผู้ใดเด้แต่ว่าคือการที่เราจะรับฟังข่าวสารอะไรก็ตามมันไม่ต่างจากการดูข่าวช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดช่องสิบหรอกพี่น้องคะ
แม่ เข้าข้าง อ่ะแม่ แม่
คือเราต้องกลั่นกรองว่าเออมันมีที่มาที่ไปมันมีมูลมีอย่างบองสินะแล้วทุกอย่างแบบอะไรควรไม่ควรอะไรอย่างสินะคือ
แม่ พูดถูก
บางคนเขาก็บ่เข้าใจเขาก็บอกแต่ในมุมเขาหรือว่าคุณเห็นแม่จูนอัดคลิปแค่สิบนาทีแล้วคุณจะตัดสินคนแค่นั้นหรอ
อืม อยากอยากให้คุณแบบว่าเปิดนะเปิดก็คือ
ใช่
hate
แต่บางคนก็
open the hate
บางคนก็อคติกับเราอยู่แล้ว
อืม
บางคนก็แบบว่าอคติกับเราอยู่แล้วกับแบบ
โอเคกะยาพวกอักพวกอคติกะอักไปโหลดค่ะบ่ได้แค่ค่ะ
ใส่ไฟ แมนแต่ว่า ด้วยความที่เราแบบว่ารัก เอฟ ซี นะพี่น้องคะเนาะก็อยากให้
อืม
เอฟ ซี เอาฮักกัน
อ่ะตอนนี้จะมอบให้น้องน้องน้ำตาลก่อนนะ มีคนซื้อให้ตาลนะคะ
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
น้องน้ำตาลอ่ะ อันนี้จะเป็นของของคุณพี่ ของคุณพี่ใครเอ่ยของแม่หมวยนะคะ ตัวนี้แม่หมวยซื้อให้สองตัว
ค่ะขอบคุณแม่หมวยค่ะน้ำตาล
อ่า เปิดให้ให้ให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งสวยบอ
ค่ะ สวยนะคะเสื้อเสื้อแม่จูนเนี่ยใส่แล้วสวยมากนะคะพี่น้องคะใส่เลยแบบทุกคนในห้องอะใส่มาแล้วแล้วน้องโกกีว่าในใส่น้ำมัวแม่จูนก็เลยหาสปอนเซอร์ร่มให้หนูนะก็ต้องขอบคุณแม่จูนด้วยนะคะทุกคนที่
เอาเอาเอา
เอ็นดูเมตตาพวกเรานะคะพี่น้องคะเพื่อนกับยูมันสิหลาพี่น้องเพื่อน
ขอบคุณแม่หมวยนะ
เอาเอา
กับมาทุกมือเพื่อน
ของก่อนกันเด้อ
เพื่อนกับมาที่คอตูนเพื่อนมาทุกมืออยู่แล้วเพื่อนกับมามาขนของมามาซ้อมมาโชว์มาอะไรอย่างนี้พี่น้องคะแล้วก็รอบนี้มีโชว์พิเศษพิเศษแบบว่ารอชมแบบว่าตื่นตาตื่นใจนะคะพี่น้องคะก็ต้องซอยเป็นกำลังใจกันเพราะว่า
มันเหลืออีกตัว ของตาลของตาลล่ะ อันนี้ของมิก แมนอุ้ยนี่ไง
ใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์โดยตรงนะคะพี่น้องคะก็เชื่อว่าก็จะมีแต่ความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะพี่น้องคะไม่สร้างความร้าวฉานให้คนในวงเนาะ
โคกิ แม่
แม่
เนี่ยอ่ะตัวนี้เป็นของโกกี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอยาก
มันลายเดียวกันกับของเคสเลยนะที่เคสใส่ตีกลองน่ะตัวนี้นะเคส
อุ้ยขอบคุณค่ะ เบอร์ S หรือเบอร์ M คะแม่ดู
ใส่ได้
ใส่ได้ใช่ไหมคะอุ้ยขอบคุณค่ะ
ลายวี นะคะพี่น้องอันนี้ของแม่หมวยนะแม่หมวยจากแม่หมวยจากที่ไหนไม่รู้เขาบอกว่าให้น้องโกกีนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่หมวยมากๆเลยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์มีชุดมีเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่
อืมอืม อืม คุยไปมันเหลือของ มันเหลือของตาลอีกตัวหนึ่ง
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องคะเสื้อผ้าสวยๆจาก
ใช่ไหมทำไม
แม่หมวยนะคะ
หาก่อน โมเมน
สวยนะน้ำตาลได้ลายไหน
ของไอ้มิกเนี่ยอะไร
เบิดแล้วล่ะ
น้ำตาลพี่ดิเป็นลายนี้
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วแค่นั้นแหละ
สวยมากเลยค่ะอุ้ยเหมาะกับคนสวยๆอย่างเรานะคะ
นะคะ
มันมีมันมีแม่คนหนึ่งทักมาทักมาบอกหนู
เออมันจะมีอยู่นะหรือว่าพี่ทำล่วงไว้ตรงไหนวะ
ว่ามันเป็นจุดที่มากบอ
ตอนนี้แม่มาส่งของพี่น้องค่ะเป็นแบบว่ารับบทแบบเซาส่งของ
ของพี่ ของคุณของพี่อันนั้นน่ะ พี่ชาน่ะ ที่โทรมาหาน่ะเดี๋ยวพี่จะเอามาให้อีกบ่ลืมค่ะพี่น้องค่ะบ่มีก็เอาตัวใหม่ให้เลยห่วยแค่นั้นจบนะคะขอบคุณพี่ทิชาก็ให้กับน้องน้ำตาลด้วยนะคะพี่น้องโอเค จังหน้าที่เหรอวะ คือเหลียวว่าเห็นว่าสิบเอ็ดนาทีแล้วโอเคนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์แล้วก็น้องน้ำตาลแล้วก็
kokiiberry ค่ะ
เดี๋ยวมันสิมีของน้องเคกับน้องตุย
อีกคลิปหนึ่ง
ถ่ายอืมอีกคลิปหนึ่งถ่ายจินโลด
ค่ะ
มันจินจำใดเป็นซีฟเสื้อผ้าเพราะนั้นกะสิโพสผู้ขายยังบ่ได้ใส่อยู่เอา
ขายดีแล้วแม่
อืม
ว่าไม่เหลือใส่จับ
บ่มีเหลือใส่ซ้ำโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพวกเราด้วยนะคะรักพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะคะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะอยู่เป็นกำลังใจพวกเข้าแบบนี้ต่อไปสู่ชีวิตต่อไปพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะพี่น้องเดินทางไปใส่ก็อย่าลืมตรวจเช็คร่างกายของตัวเองแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะโอเคไปแล้วเชื้อโรคเมื่อไหร่พี่น้องโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยบอกโกกีตัวนี้